ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอเรื่องเล่าของตัวเทพ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพจ จอห์นที่ได้แปลเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ชมกัน ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้กันไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบกันแน่ๆเลยทีเดียว และก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจตัวเทพฟุตบอลของผมไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่พลาดคลิปต่างๆของเราแน่นอน วันนี้ขอเสนอเรื่องเรื่องปาฏิหาริย์ของ Fabio Pisacane Fabio Pisacane นะครับ เกิดในเมืองเนเปิลประเทศอิตาลี ช่วงที่เขาเกิดนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก มันเป็นยุคที่มาเฟีย นักเลง และอันธพาลปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดินแห่งเมืองเนเปิล เด็กชายปิซาคาเน่นะครับ เติบโตในย่านชุกชุมยาเสพติด ธุรกิจสีเทา การพนัน และโสเพณี และมันเป็นช่วงที่เลือดมักจะต้องสะสางด้วยเลือด ครั้งหนึ่งนะครับในวัยไม่ถึง สิบ ขวบ ปิซาคาเน่เห็นการฆ่ากันตายในระยะไม่เกิน ห้า เมตร จากที่ที่เขาและเพื่อนกำลังเตะฟุตบอลข้างถนน ทั้งหมดหยุดเล่นไปชั่วขณะ ก่อนที่จะกลับมาเล่นต่อ เสมือนทุกอย่างยังปกติดี ผมไม่จำเป็นต้องซ่อนความจริงไว้เบื้องหลังครับ ผมไม่เคยปิดบังว่าผมเติบโตมาจากสภาพแบบไหน ผมเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อม ที่ผมไม่เคยอยากเป็นส่วนหนึ่งของมันเลย เพื่อนหลายคนนะครับที่เคยเตะบอลกับเขาเลือกเดินในทางที่ผิดในช่วงแยกอันตรายของชีวิต บ้างก็ตาย บ้างก็ติดคุก บ้างก็หมดอนาคต ชีวิตที่ย่ำแย่ของมนุษย์สักคน เขาอาจจะต้องการแค่เพื่อนสักคนที่เข้าใจ โดยที่เพื่อนคนนั้นไม่จำเป็นต้องมีชีวิตด้วยซ้ำ ปีซาคาเน่เจอเพื่อนที่พาเขาออกจากความจริงอันน่าเศร้าได้ในบางเวลา เพื่อนคนนั้นชื่อว่าฟุตบอล ปีซาคาเน่ไม่เคยมั่นใจในตัวเอง เรื่องของฟุตบอลแม้แต่นิดเดียว เขารู้แต่เพียงว่าเขารักฟุตบอล เขารักมันอย่างหัวปักหัวปำ เขามักจะหาข้ออ้างหลอกเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง เพื่อให้ได้กลับบ้านไปนอนเร็วๆ เพื่อจะได้มีแรงมาเล่นฟุตบอล ต่อกรกับคนที่เก่งกว่า จนวันหนึ่งนะครับ โอกาสก็เข้ามา เจนัว สโมสรชื่อดังแห่งอิตาลี ติดต่อเด็กเตะบอลข้างถนนรายนี้ เพื่อบรรจุเขาเข้าระบบอะคาเดมี่ในวัย สิบสี่ ปี ชีวิตที่เริ่มจากศูนย์ของฟาบิโอ ปิซาคาเน่กำลังจะได้นับหนึ่งอย่างเต็มตัว อย่างที่เขาเคยวาดฝันไว้ แต่ดังฟ้าสวรรค์กลั่นแกล้งนะครับ เมื่อเช้าวันหนึ่ง หลังจากที่เขาเข้าไปอยู่อะคาเดมี่เพียงแค่เดือนเดียว ฟาบิโอ ปิซาคาเน่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าแขนของเขาไม่มีแรง เขาพยายามที่จะถอดชุดนอนออก แต่แขนของเขายังห้อยไปห้อยมา เด็กชายในวัย สิบสี่ ปีรู้ทันทีว่านี่คือเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องผิดปกติ ครอบครัวปิซาคาเน่พาเขาเข้าไปพบหมอที่โรงพยาบาล กัวเรียนแบร์คือคำตอบของแพทย์ผู้รักษาเขา หลังจากที่ตรวจเลือดและไขสันหลัง มันคือชื่อของโรคที่เกิดจากความผิดปกติ ของระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ทำให้เกิดการทำลายระบบประสาทของอวัยวะ มีผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างหนัก หรือเรียกกันว่าอาการอัมพาตนั่นเอง มันเป็นโรคที่มีโอกาสเกิดขึ้นหนึ่งในล้าน จุดจบของโรคนี้มีสองทาง ดีขึ้น หรือไม่ก็ตาย ฟาบิโอ ปิซาคาเน่ นอนนิ่งหายใจรวยริน ขยับแขนขาไม่ได้ จนกระทั่งเขาต้องสอดท่อช่วยหายใจ กว่าร้อยวันในโรงพยาบาล โดยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ถึง ยี่สิบ วัน อาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆ จนแพทย์ได้บอกกับพ่อของเขาว่า ฟาบิโออาจจะต้องจากพวกเราไป หลังจากที่รู้ว่าตนเองต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เขาคิดตลอดว่าตัวเองคงไม่รอด เขายังไม่อยากจากไปไหน เขารู้สึกทรมาน เขายังมีครอบครัวที่อยากดูแล อาจเพราะพระเจ้า อาจเพราะความเคร่งศาสนา อาจเพราะแรงศรัทธา อาจเพราะหัวใจนักสู้ Fabio Pisacane ฟื้นตัวจากอาการโคม่าได้อย่างเหลือเชื่อ และรวบรวมทุกอย่างที่เขายังเหลือ ทั้งแรงศรัทธา ความเชื่อ รวมถึงหัวใจนักสู้ ในที่สุดเขารอดชีวิตกลับมาหาฟุตบอล เพื่อนของเขาอีกครั้งหนึ่ง ความเจ็บป่วยไม่ได้ฆ่าผม ไม่เช่นนั้น คุณกับผมคงไม่ได้คุยกันในวันนี้ ความเจ็บป่วยมาช่วยให้ชีวิตผมแข็งแกร่ง และดีขึ้น นี่คือคำกล่าวของปิซาคาเน่ สโมสรเจนัวอ้าแขนรับเขาเข้าอะคาเดมี่อีกครั้งหนึ่ง ทว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ และถูกปล่อยยืมให้กับทีมเล็กๆหลายทีม ทั้งลาเวนนา เคโมเนนเซ่ ลานเซียโน จนกระทั่งในปี สองพันแปด เขาย้ายมาอยู่กับสโมสรลูเมซานโน ปิซาคาเน่นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาเล่นฟุตบอลไปเรื่อยๆ และในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด Fabio Pisacane ตกเป็นข่าวใหญ่ เขาออกมาพูดความจริงว่า จอร์จิโอ บุฟโฟเน่ ประธานสโมสรลาเวนนา อดีตต้นสังกัดของเขา ได้โทรมาล็อบบี้ พยายามติดสินบนให้เขาล้มบอลในระดับดิวิชั่น สาม บุฟโฟเน่อาจจะคิดว่าเขาร้อนเงิน อาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่คนดี อาจจะเป็นเพราะว่าการเติบโตในสมัยเด็ก อาจเป็นเพราะใบหน้าอันหยาบกร้าน เต็มไปด้วยบาดแผล อาจจะคิดว่าปูมหลังที่เลวร้าย จะทำให้เขาตัดสินใจรับสินบนนั้น เงินจำนวนนั้น ห้าหมื่น ยูโร เท่ากับรายได้ทั้งปีของเขา ปิซาคาเน่ใช้หัวใจตอบแทนสมอง เขาปฏิเสธเงินจำนวนนั้น และวางสาย ก่อนจะเล่าเรื่องดังกล่าวให้ต้นสังกัดฟัง เรื่องทุกเรื่องเลยแดงขึ้นมา จนใหญ่โตไปถึงศาลกีฬา คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้หรอก เวลาที่กำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่สุดท้าย สิ่งที่คุณตัดสินใจทำมันลงไป มันสำคัญที่สุด เพราะมันจะแสดงความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ในตัวคุณออกมานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ จอร์จิโอ บุฟโฟเน่ ถูกจับกุมตัว และถูกแบนจากวงการฟุตบอล ซึ่งเคสดังกล่าวนะครับ เป็นหนึ่งในเคสของเหตุการณ์สอบสวนครั้งใหญ่ เรื่องการล้มบอลในวงการฟุตบอลอิตาลีอันโด่งดังนั่นเอง ความดีของเขานะครับไม่สูญเปล่า Fabio Pisacane ถูกเชิญให้ได้ไปซ้อมกับทีมชาติอิตาลี นั่นคือรางวัลสุดยิ่งใหญ่ที่เขาได้รับ นอกเหนือจากเสียงสรรเสริญแซ่ซ้องจากผู้คน หลังจากนั้นนะครับ Fabio Pisacane ก็ยังคงอยู่ในวงการฟุตบอล ในปี สองพันสิบเอ็ด เขาย้ายมาอยู่กับแตนาน่า ในปี สองพันสิบสาม เขาย้ายมาอยู่กับอาเวลิโน ในปี สองพันสิบห้า เขาย้ายมาอยู่กับกายาลี และในเพียงปีแรกที่ย้ายมาร่วมทีมกายาลีนะครับ กายาลีก็ได้แชมป์กาโซซีรีบีอิตาลีทันที และหลังจากนั้นในปี สองพันสิบหก นะครับ Fabio Pisacane ในวัย สามสิบ ปี เขาได้สัมผัสหญ้าแห่งกันโซซีรีอาครั้งแรกในชีวิต หญ้าที่เขารอสัมผัสมาทั้งชีวิต หญ้าที่เขาใฝ่ฝัน สมัยเตะบอลบนพื้นดิน พื้นทราย และพื้นปูนอันแข็งกระด้าง หญ้าที่ทำให้เขาหลั่งน้ำตาเมื่อคิดถึงมัน ยามนอนแช่นิ่งบนเตียงในโรงพยาบาล และในปลายปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ หนังสือพิมพ์ The Guardian แห่งประเทศอังกฤษ มอบรางวัล Footballer of the Year หรือนักเตะแห่งปีให้กับ Fabio Pisacane รางวัลดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อเชิดชูนักฟุตบอลที่เอาชนะความยากลำบาก ทำตนให้เกิดประโยชน์ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น ปัจจุบัน Fabio Pisacane นะครับ ก่อตั้งสมาคมอาสาสมัครเล็กๆที่ชื่อว่า Pizza Dog สมาคมนี้เกิดขึ้นในเมืองเนเปิลที่เขาเกิด เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนในพื้นที่สุ่มเสี่ยง ให้ได้โอกาสเข้าอะคาเดมี่ฟุตบอล อย่ามัวแต่โทษฟ้า โทษดาว โทษดิน โทษเดือน หรือโทษดวง จงคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ เราทำได้ ขอเพียงทำดี ขอเพียงมีสติ ขอเพียงใจสู้ ขอเพียงตั้งใจ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ใช่เพราะฟ้า ไม่ใช่เพราะดาว ไม่ใช่เพราะดิน ไม่ใช่เพราะเดือน และไม่ใช่เพราะดวง แต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเรา Fabio Pisacane